แต่ทีนี้ฮะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลกันหน่อยนะครับหลังจากมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาครับวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลก็เตรียมการกันอย่างคึกคักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนนะสนามหญ้าหรือแม้กระทั่งที่นะปืนใหญ่ที่มีประดับไว้นะครับก็มีการเอามาขัดซะใบเอี่ยมเลยมีการเตรียมพร้อมรับทั้งนายกและก็รัฐมนตรีต่างๆที่จะเข้ามาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับคึกคักจริงๆครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับหลังจากมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาและก็ทราบว่าวันนี้เนี่ยบรรดารัฐมนตรีและก็ท่านนายกเนี่ยก็จะเดินทางมารวมตัวที่นี่กันในช่วงบ่ายๆเย็นๆหลังจากนั้นก็จะมีการขึ้นรถตู้ไปที่นะครับสำนักพระราชอาที่
อืม พระที่นั่งอัมพรสถาน
พระที่นั่งอภรสถานเพื่อไป
อ่า
ปฏิญาณตน
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยก็เลยมีการเตรียมพร้อมสถานที่กันอย่างเต็มที่นะครับคนสวนทำความสะอาดตัดแต่งต้นไม้บริเวณสนามหญ้าด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าหน้าตึกสันติไมตรีบริเวณโดยรอบศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตาศาลยายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลนอกจากนี้ก็ทำความสะอาดปืนใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าด้วยเรียกว่าเคลือบสีดูใหม่
อืม
บอกทรงพลัง <laughs> มากยิ่งขึ้นบรรดาสื่อมวลชนก็มารอทำข่าวตั้งแต่เช้านะครับส่วนภายในของตึกไทยคู่ฟ้าครับซึ่งเป็นห้องทำงานของนางสาวแพทองธารชินวัตรหลังจากก่อนหน้านี้จำข่าวได้ไหมฮะพอทราบว่ามีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนายกลงมาเนี่ย ก็มีการขนชุดโต๊ะทำงานตั้งแต่สมัยคุณทักษิณยังเป็นนายก
อืม
ขนออกมาจากห้องเก็บของเตรียมเอาไว้นะครับเผื่อ
นี่นี่
ทางคุณแพทองธารเนี่ยจะเอามาใช้
ขนกลับมาใหม่ เพราะตอนยุคคุณเศรษฐาเนี่ยขนออกไป เพราะคุณเศรษฐาเขามีเซตของเขาเอง
ครับ ปรากฏภาพนี้ฮะนี่คือขนเข้าใช่ไหม
อืม
ก็คือขนออกไปแล้วฮะ
เอ้า ตกลงไม่ใช้เหรอ
เพราะคุณแพทองธารเขาก็มีชุดโต๊ะทำงานของตัวเองอยู่
เอามาเองเหมือนกัน
ปรากฏไอ้ชุดเนี่ยอันนี้คือภาพตอนขนลง
อ่า
ก็ขนกลับไปที่บ้านพิษณุโลกเหมือนเดิม
อืม
นะครับเพราะว่าคุณแพทองธารเขาจะใช้ชุดโต๊ะทำงานของตัวเองที่เตรียมเอาไว้ก็มีพวกทีมงานเลขาส่วนตัวเนี่ยเขาก็เตรียมข้าวของส่วนตัวเครื่องใช้ก็ขนมาที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับอย่างไรก็ตามก็มีรายงานอันนี้เป็นทุกคนเป็นทุกคณะก็คือฮวงจุ้ย
อ๋อ อ๋อใช่
เรื่องความเชื่อ
อ่า
อันนี้ก็มีรายงานกันมาเหมือนกันครับว่า ในกรณีของคุณแพทองธารเนี่ยเปลี่ยนมุมตั้งโต๊ะทำงานใหม่ด้วยนะฮะ จัดโต๊ะทำงานหันหน้าไปยังตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลจากเดิมสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยตั้งโต๊ะทำงานหันหน้าไปยังตึกสันติไมตรีอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อของแต่ละคนเขาแล้ว ขณะเดียวกันในส่วนบ้านพิษณุโลกก็เตรียมนำอุปกรณ์ต่างๆในการทำงานมาติดตั้งเตรียมความพร้อมเนื่องจากจะใช้เป็นสถานที่ทำงานของทีมที่ปรึกษาของท่านนายก ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าขณะเดียวกันห้องทำงานของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่ชั้นล่างในตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบรัฐบาลนะครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บของออกไปแล้วรวบรวมเอกสารใส่กล่องวางเอาไว้เตรียมขนย้ายแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งฮะที่ มันก็ตกทอดมาตั้งแต่สมัยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายก
อืม
ก็คือตู้ปลาที่ข้างในเป็นปลามังกร อยู่ตั้งแต่สมัยบิ๊กป้อม พอบิ๊กป้อมออกไป เป็นพลตำรวจเอกพัชรวาทไม่ได้ไม่ได้ย้ายออกก็คือมาไว้ในห้องน้องชายปรากฏอันนี้ก็ เอาออกมาเตรียมการแล้วเห็นว่าเตรียมจะขนย้ายออกไปก่อนนะครับเพราะว่าก็ถือว่าเป็นเป็นของส่วนตัว
อืม
นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนป้ายที่จอดรถของนายกรัฐมนตรีครม.และคณะทำงานด้วยนะครับจะเปลี่ยนพื้นป้ายจากเดิมเนี่ยสีขาว นี่นี่สีขาวก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ตัวอักษรจากเดิมสีน้ำเงิน ก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นเขียวอักษรขาว
อ๋อทำไมเหรอ
ก็เปลี่ยนใหม่
อ๋อ
นะครับตามกำหนดการครับครม.ชุดใหม่จะทยอยเดินทางเข้าทำเนียบถ่ายรูปติดบัตรตั้งแต่ช่วงบ่ายสองโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับขณะที่คุณแพทองธารก็จะเดินทางเข้าทำเนียบตอนประมาณบ่ายสาม สี่โมงนายกและครม.จะเดินทางออกจากทำเนียบ ด้วยรถตู้ที่จัดเตรียมเอาไว้เพื่อเตรียมเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนเวลาประมาณนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีก็
อ่า
ช่วงเวลาณตอนนี้เลย
ตามกำหนดการแบบนี้ก็จะมีทยอยไปนะครับ
ครับ